นมแม่มึงจะมี บ้า นอนจะโอ้ มันจะฮู้เรื่องวะ หลับอะ จะมีน้ำนมมึงดูดเอาตายไงวะ นี่จะตายแล้วหมู <coughs> ไม่พอละ เออ <laughs> นึกว่าตายเลย ปั๊บปั๊บ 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 โอ้โหเรื่อง ปวดน้ำนมแม่มันจะมีแล้วมันแห้งหมดนั่นนั่นนั่น เอ๊ะ หัวเราะ พอแห้งมาเลี่ยมจีริตอ่ะ น้ำนมแม่มึงอ่ะ น้ำนมจะมีแล้ว ดูดเอาเหมียงฮะ ดูดน้ำม่วนนั่นเนาะ ดูดน้ำม่วน <laughs> หลับดี หลับดี เมื่อวันหลับ เมื่อคืนหาย เมื่อวันหลับ เมื่อคืนหาย ไปละแม่มึงไปละ เมื่อวันหลับ เมื่อคืนหายกะ เหรอ จะฮู้เรื่องวะเนาะ ปั๊บปั๊บ ฮู้เรื่องสักอย่าง